แล้วพี่ดูความจำเดี๋ยวนี้ตะเภายังไม่กลัวเลยทำไม ตะเภาได้ของพี่นะ
สวยมาก
แล้วนี่พอเมียมาพูดบอก พี่ก็อยากกินเนี่ยขนาดอยู่ใกล้แล้วพี่ยังไม่เคยกินเลย เราจะพูดไปว่าผัวแกกินทุกวันแต่ผัวแกไม่เก็บให้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ด่าตะเภาอีก
LINE MAN มาแล้ว LINE MAN มาแล้ว
เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้
โอเค
เก็บเลยนะเก็บให้นะพี่ไอ้
โอ้สวยมากลูกค้า
ถ้าเป็นผลไม้อย่างอื่นนะ
ป้าวิดีโอถ่ายคลิปได้ไหม
แต่ทุเรียนเพิ่มบอกเลย
เอาทุเรียนให้ลูกเอาเบอร์โทรให้ลูกค้าหน่อยเร็วให้ LINE MAN หน่อย
ย่างออกไปยกให้ลูกให้
LINE MAN มารับทุเรียนสวยมาก
เพิ่มบอกเคยของแม่
โอเค3 ลูก
คนหลงคนแล้ว
นี่เบอร์ลูกค้านะครับ
พี่ลองโทรหาลูกค้าเขาบอกว่าอยู่ตลาดกิ่งแก้ว
ถ้าไปถึง เขาบอก ถ้าไปถึงหน้าตลาดแล้วไปโทรถามเขา
ยังมีไหมคะ
สามลูกครับ
หมดแล้วค่ะลูกค้า
ต้องมากี่โมงไม่ถึง
เอาตาถ่ายรูปให้หน่อยโทรศัพท์ตัวเองอยู่ไหม พี่ถ่ายได้ไหมขอพี่ก็ถ่ายก่อนแป๊บนึงไม่เป็นไร ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอสั้น แป๊บนึงนะลูกพี่ LINE MAN ขอถ่ายรูปให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะ โอ
ยาย้ไม่ไปยืนอ่ะ
ยั่วมากยั่วมาก
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยั่วยั่วครับเจิมยั่วยั่วครับ ยั่วยั่วครับยั่วยั่วครับขายอยู่นะคะพิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินหมอนทองกรอบนอกนุ่มในเนื้อสวยมาก ถ่ายรูปอันนั้นยังจะได้ส่งให้ลูกค้า
หมดแล้วเหรอคะ
ได้แล้ว
หมดแล้วค่ะลูกค้าจ๋าพรุ่งนี้มาใหม่เนาะป้าลุงป้ายอะไรเก็บหน่อยเดี๋ยวรถชน หมดแล้วหมดแล้ว เก็บภาพไหมเก็บภาพไปได้นะ
อยากกิน
เอาอันนี้ไหมแม่ค้าแบ่งให้
เท่าไหร่โอ้ยมันแข็งเหรอ
เออใช่แต่มันเป็นกรอบนอกนุ่มใน
พรุ่งนี้มีอีกเหรอคะ
พรุ่งนี้มีไหมเอ่ยพรุ่งนี้น่าจะมีอยู่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมา
จ้าเอาแม่ค้าให้ชิม
ไม่เปลี่ยนชื่อเฟซใหม่เหรอ
ไม่ได้เปลี่ยน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะลูกค้ามาไม่ทันก็ให้ลูกค้าชิม
ขอบคุณค่ะ
จะได้คิดถึง
พรุ่งนี้มาใหม่
<laughs> จ้า
เดี๋ยวต้นสุกไม่ทันจะไปกรีดข้อขอบต้นเลย
จ้า
เพื่อนบอกว่าที่นี่มีหนูมาจากบางปูอ่ะ
อ๋อเหรอลูกค้าโทรจองไว้ได้นะ
มีเบอร์ไหมคะ
มีเบอร์ 081 กดแล้วใช่ไหม
โทร
044
โทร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 จะหาแต่
0231
กินรถ ใครร้อง
ค่ะ 0810440231
เรากูว่ามันต้องร้องดัง
ลองโทรมาประมาณ 11 โมงหรือ 10 โมงอะค่ะ ลูกค้าโทรมาเช็ค แล้วก็ถ้าจะมาก็จองไว้เดี๋ยวแม่ค้าเก็บไว้ให้
ของเราวีดเลย
ค่ะ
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 ไว้โอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะลูกค้าที่รัก ว้าว
พอรถเราเคยลองแล้วว่ามันดังกันนี่
ยั่ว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 
แต่ว่ารถเรามันไม่ได้ร้องเสียง
ไลฟ์สด ขอสักคำก่อนเนาะลูกค้าเนาะเอาแบบโอ้โห
แน่นอนเนาะ
สุดยอดอร่อยมาก
ในจะแพ็คขายอ่ะเอามากินเลย
อุ้ยเพราะเขาก็บอกแพ็คขายไม่ได้
แล้วกลับบ้านนี่ไงว่านี่ไง
ไม่ เชียดเลย ขอบคุณพี่ไลแมนนะคะ พี่ไลแมนติดต่อได้ไหมคะ ค่ะ
ยังไงให้ แกะไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แกะ ไม่ได้ไม่ต้องแล้วอ้วนมันจะแกะ พรุ่งนี้
เอาไว้ให้ยังเบคแฮมอ่ะห่อไว้แล้วยัง เบคแฮมอ่ะ
ยัง ก็นี่ไงไปมันเนี่ย
เอ้า
วันนี้หมดเร็ววันนี้ออกมาเร็ว
ไหนว่าซื้อมาห่อให้เบคแฮม
ก็นี่ไงก็ไม่แกะก็ยังบอกเอาไม่ขอให้แค่ไม่หัก
นั่นอ่ะ
ไหน
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ให้ของลูกค้าเหรอ หรือว่าให้เบคแฮม
ก็ยังบอกว่าใกล้อ้อมมันก็บอกถ้ามันนั่นก็ให้ไปแข่งก็ได้ก็ยังว่าไง